ขายของเยอะจังเลยมีอะไรบ้าง
SD06 ประจัญบานหมู่บ้านบางระจัน
อะไรนี่อะไรเนี่ยคือนี่คืออะไร
เป็นแผนสอนเล่นเลยออกแบบมาใหม่ให้เข้าใจง่ายคืออีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวสนามเพิ่มโซนพิเศษมา construct ระบบใหม่ของเกมนี้เลย
การนี่คือยังไงไหนซิ
จัดได้หนึ่ง deck โดยแบบทันทีการ์ดสีเหลืองนี้เป็นการ์ด construct คือสิ่งก่อสร้างที่เราพูดก่อนหน้านี้เลยเราพูดถึงหมู่บ้านบางระจันเราต้องมีค่ายบางระจันฮะเป็นการ์ดฟอยเลยเพราะว่ามันเป็น
อ่า
key ของ deck นี้เลยฮะจะได้ความสามารถเพิ่มเติมนายทองเหม็นขวัญข้างฮะ only one ของ deck นี้ครับผมจันหนวดเขี้ยวครับตอนแรกกำลังคิดอยู่จะทำตลกไหมแต่รู้สึกเฮ้ยเราขายวีรชนอะเราต้องเท่
ไม่จริงๆนายควรคิดได้ตั้งนานแล้ว
อินสไนเปอร์ด้วยครับผมในเมืองช่างใหญ่ฮะนี่ฮะนายพันเรืองครับผมพ่อแท่นผู้นำอาวุโสฮะอาจารย์ธรรมโชติฮะบุญช่วยควายรักชาติฮะสองสามหนึ่งศูนย์ครับ
ชุดนี้พูดแบบตรงๆนะแค่เปิดมาขายขำก็มันแล้ว
ทุก เอส เค ยู เราต้องมีวีรชนแบงก์เกาะเนี่ยเกินทุกคนในหมู่บ้านเลยนะฮะจริงๆนอกจากไอหมู่บ้านบางระจันมีของที่เป็น construct เนี่ยมาให้เพิ่มด้วยจะมี life แบบใหม่อันนี้ลูกเมียครับอันนี้ค่าคอร์สคือทิ้งลูกเมียผู้นำของเราวีรชนฮะมอนตี้ครับผมมีปืนใหญ่ไทยประดิษฐ์ยันทัพประเจียนฮะดาบใบข้าว X มีคนถามว่าทำไมดาบใบข้าวต้อง X เพราะดาบใบข้าวธรรมดามันจะขายไม่ได้ <laughs> วัดคู่บ้านคู่เมืองฮะกำแพงด่านสุดท้ายครับผม life card ครับผมไม่นะจัดไม่นะทองเหม็นอ่าตายไปทีละคนหมู่บ้านนี้ไม่นะบุญช่วยคุณค่าควาย <laughs> ท่านผู้นำตายแล้วลูกเมียกู <laughs> มันมาคู่กันอันนี้คือเราอยากขายความเป็น deck construct ทั้ง deck ทั้งหมดเนี่ยจะเล่นเกี่ยวกับตัวหมู่บ้านบางระจัน
พูดมาขนาดนี้แล้วกดซื้อที่ไหนนะ
เว็บ ฮอยแท็กซี่ ดอท คอม หรือไปตามร้านการ์ด บี ทู เอส ก็มี ไลน์ อิน ก็น่าจะมีแล้ว แล้วก็น่าจะมี ซี เอส แล้วด้วยไปที่ไหนซื้อได้หมด
มึงไม่ต้องคอมเมนต์มาว่าซื้อที่ไหนนะไอ้ห่าไป